คนวันนี้นะคะเราอยู่ในด่าน Roblox นะคะ ก็ที่อยู่ในเกมซากุระนะคะ ID อยู่ในคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นกัน อันนี้นะคะเล่นก็จะไม่ค่อยหัวร้อนเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยเหมือนใน Roblox นะคะ เพราะบางทีที่เราเล่น Roblox มันก็จะรู้สึกหัวร้อนนิดหน่อยนะคะ แต่ ก็สนุกนะคะ ก็จะคล้ายๆกันอยู่นะคะ ด่านก็จะประมาณนี้เลยนะคะ มีความคล้ายคลึง Roblox เยอะอยู่นะ บอกเลยว่าคนสร้างเก่งมากเลยนะคะทุกคน มาถึงตรงนี้แล้วมันก็ยากเหมือนกันนะ เดี๋ยวขอเสกจักรยานนะคะ ไม่รู้จะขี่ไปได้ไหมนะ ชึบชึบ เหมือนจะตกนะ จะขี่ไปช้าๆนะคะ ต้องแบบใช้สมาธิไง ค่อยๆขี่ไปช้าๆนะคะ โอเคถึงแล้วนะ ตรงนี้ก็จะเหมือนเป็นเลเซอร์นะคะ อย่างนี้เลย ถ้าเราโดนเลเซอร์ใน Roblox นะเราก็จะตายนะคะ แบบ ชิ้นส่วนเราก็จะเป็นแบบ แยกชิ้นส่วน มันก็จะเป็นด่านนี้นะคะ สีสันน่ารักดีนะทุกคน อันนี้ก็จะมีตกเล็กน้อยนะคะ ตกไม่เป็นไร เดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้เลยแล้วกันนะ นี่นะคะทุกคน ฟึบ โอเค อ่ะเดี๋ยวมานะคะ เดี๋ยวเราจะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เลือกสีฟ้าแล้วกันนะ อ่ะ โอเคนะคะ คราวนี้ขอเลือกสีเขียว ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเอาสีม่วง โอเคเราจะกระโดดไปนะคะ ฟึบ ได้อยู่ได้อยู่นะกระโดดไปแบบนั้น อุ้ยตก โอเคเดี๋ยวเราจะไปดู ตรงนั้นนะคะที่ ว่าถ้าเราเล่นเสร็จแล้วจะมีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็น่าสนุกนะ เดี๋ยวเรามาตรงนี้เลย ฟึบนะคะเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปตรงนั้นดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง นี่โอ้โหสวยมากเลยอะแต่ตรงนี้ก็ยังมีด่านอยู่นะ เดี๋ยวจะลองเล่นด่านดูค่ะ อันนี้มือมันต้องแบบ อันนั้นไม่เล่นแล้วเดี๋ยวเรา มาตรงนี้เลย นี่ทุกคน ดูดีอะสวยมากเลย ดีมากเลยนะคะ อันนี้อยู่ในคอมเมนต์นะ